เน้นๆเลยค่ะ ทั่วประเทศคุณผู้ชม
นี้มีประมาณอยู่47สาขาทั่วประเทศแล้วค่ะ
47 สาขาทั่วประเทศ
ใช่ค่ะแต่ขายหน้าร้านกระทงละ10บาทซื้อ10แถม1ค่ะ
อ๋อแล้วสูตรตัวนี้นี่ได้มาอย่างไงคะพี่
ช่วยกันทำกับแฟนค่ะ
ก็คือคิดขึ้นมาเองช่วยกันทำกับแฟน
ใช่ค่ะช่วยกันทำกับแฟน
โอ
ขายมาประมาณ10ปี11ปีแล้วค่ะ
้
กะทิมีแถมฟรีให้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจ
โอ้ให้อย่างนี้ <laughs> ยอดขายวันหนึ่งนี่วันละกี่กระทงนะคะพี่
วันนี้1,000
1,000 กระทงโอ
ใช่ค่ะ วัน้นี้1,000
สุดยอดมากค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะพี่มาขายวันแรกอ่ะ
ค่ะ
ได้อยู่ประมาณ50-60กระทงเอง
ค่ะ
พอพี่มาขายเรื่อยๆ3ปีมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทีละ100 200จนทุกวันนี้อยู่ที่1,000กระทง
โอ้โห
นี่อันนี้คือเนื้อปลานะคะ
ค่ะเนี่ย
หรอ
ไม่มีก้าง ไม่มีก้างเลยค่ะคุณผู้ชม
ปลากาย10 บาทไม่มีก้างไม่ใส่
อร่อยอ่ะ2 1สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมอ่างทองอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม มาอ่างทองบ่อยเนาะ ของทานเยอะจริงๆนะคะตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านห่อหมกน้องใจดีค่ะ10 บาทค่ะคุณผู้ชม นะคะเอาจริงๆร้านนี้เป็นเนื้อปลาที่แบบว่าเน้นๆเลยนะคะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะนี่เขามีแบบกระทงแบบ เขามีขายด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย
100ใบ55 บาทค่ะ
100 ใบ55 บาทนะคะ
แล้วถ้าเป็นห่อหมก
นี่
ขายส่งกิโลละ100ค่ะ
มีขายส่งด้วยค่ะนี่หน้าก็จะมีใบยอมีกระหล่ำนะคะกระทงละ10 บาทค่ะคุณผู้ชม นี่มี2หน้านะคะวันนี้ นะเดี๋ยวเรามาสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเอค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่เอด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรคะพี่หน้าอะไร
ห่อหมกปลากายนี่เป็นกะหล่ำค่ะอันนี้เป็นกะหล่ำ
เป็นกะหล่ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้มีเนื้อปลากายแล้วใส่เนื้อปลากายเพิ่มลงใช่ค่ะ
เน้นๆเป็นชิ้นๆค่ะนี่แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าจ๋าเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะ
เปิดร้านประมาณสักบ่ายโมงค่ะแต่มาก่อนมาถึงนี่ก็ประมาณสัก3 โมงเช้าค่ะ แต่ทำเสร็จ
ฮะ
มาถึงเนี่ย3 โมงเช้ากว่าจะทำเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงค่ะ
คุณผู้ชม โอ
เพราะว่าวันนี้มันได้ยอดก็เลยต้องมาไวหน่อยค่ะ
้ ต้องมาไวค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มีผู้ช่วยค่ะวันนี้มีผู้ช่วย
วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมานึ่งที่นี่นึ่ง
นึ่งร้อนๆกันเลยค่ะ
เรามีขายทั้งปลีกและส่งนะคะ
มีขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ
ขายส่งกิโลกรัมละ100 บาทค่ะ
ส่งทั่วประเทศไหมคะพี่หรือว่ายังไงเฮ้ยส่งทั่วประเทศคุณผู้ชม
ส่งทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้มีประมาณอยู่47สาขาทั่วประเทศแล้วค่ะ
47สาขาทั่วประเทศเป็นชื่อแบรนด์ของน้องใจดีเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าค่ะว่าเขาจะเอาไปทำชื่อร้านอะไรแต่ทางร้านไม่ได้เก็บค่าแฟรนไชส์นะคะขายส่งไปเลยกิโลละ100ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำไปเพิ่มรายได้ทางไหนค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่47สาขา
โอ
ส่งไปใต้ก็มีสงขลาระยอง
้ ค่ะ สุดยอดมากค่ะ
อยุธยาก็มีส่งไปนะคะ
ค่ะ เนี่ย แล้วก็มานึ่งกันที่ร้านค่ะ ใบตองก็มีขายด้วยนะคะคุณผู้ชมหน้าร้าน
มีขายค่ะ100 ใบ55 บาทค่ะ
ค่ะ
หนึ่งชุดหนึ่งชุดน่ะขายส่งจากร้านเราอะถุงละ4 กิโลเท่ากับ 400 บาทมีกระทงให้อ่ะ100ใบ55
ค่ะ ค่ะ
บาทหนึ่งชุดก็จะเท่ากับ455 บาทไปสามารถขายได้90
อ๋อ
ถึง 100กระทง
ค่ะอ๋อ
แต่ขายหน้าร้านกระทงละ10 บาทซื้อ10แถม1ค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยนะคุณผู้ชม10แถม1 นะคะ
10 แถม1ค่ะ
ขายถูกแล้วยังจะมีโปรโมชั่นด้วยค่ะ
สิงห์บุรีสุพรรณบุรีก็มีสาขานะคะ
ค่ะอืม
แต่อ่างทองมีประมาณ8สาขา
อ่างทองมี8 สาขาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้ยให้แบบเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ
เพราะเราเป็นสาขาแม่เราก็สามารถให้ได้
โอ้ค่ะแล้วสูตรตัวนี้นี่ได้มาอย่างไงคะพี่
ช่วยกันทำกับแฟนค่ะ
ก็คือคิดขึ้นมาเองช่วยกันทำกับแฟน
ใช่ค่ะช่วยกันทำกับแฟน
โอ
ขายมาประมาณ10
้
ปี11 ปีแล้วค่ะ
10 ปี11 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วให้เนื้อปลาแบบเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ
ของเรารับรองรสชาติไม่ผิดหวังค่ะ
ค่ะ
ชลบุรีจะขายดีมากเลยนะคะ
ชลบุรีจะขายดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าชลบุรีค่าของชีพแพงค่าของชีพสูงแต่ไปเจอห่อหมกกระทงละ10
ค่ะ
บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะเขาขายดี
อืมขายง่าย
ใช่ค่ะมันราคาจับต้องได้
ค่ะ จ้ะ อันนี้เป็นที่ประจำนะคะพี่
ใช่ค่ะที่ประจำค่ะ
จะอยู่ในโดมนะคะคุณผู้ชมด้านบนนะคะ
ใช่ค่ะมีขายอยู่แค่2 วันจันทร์กับวันอังคารวันศุกร์วันพฤหัสค่ะ
จ้ะ
แล้วที่เหลือไม่ได้ขาย
ก็คืออาทิตย์หนึ่งขายแค่3ที่
ขายแค่2 วัน
สองอาทิตย์หนึ่งขาย2วันแค่ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่นี่เดียวใช่ค่ะที่ต้องนะทำส่งค่ะ
นอกนั้นทำส่ง โอ้กำลังจะถามเลยนะคุณผู้ชมว่าไปขายที่ไหนบ้างนะ <chuckles>
การขนส่งของเราคือ
ค่ะ
เราจะไปส่งของที่อยุธยาเพราะมันมีห้องเย็นอยู่ที่อยุธยาค่ะเป็นอินเตอร์เอ็กเพรสส่งห้องเย็นค่ะ
ค่ะ โอ้ส่งห้องเย็นค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นสายเหนือ เราก็จะฝากรถตู้รถทัวร์ไปก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นมานิดนึง
อืม
ถ้าลูกค้าสะดวกมารับเองที่บ้านก็ยินดีค่ะ
ค่ะโอเคเลยค่ะ อุ้ยให้แบบ อุ้ยให้แบบฟูๆแบบล้นกระทงแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ใช้เวลานึ่งนานไหมคะแม่ค้าจ๋า
15 นาทีค่ะ
15นาทีค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
455 บาทสามารถเห็นทุนเห็นกำไรภายได้ในวันเดียวนะคะ
โอ้
หักทุนหักกำไรแล้ว1ชุดอ่ะ
จ้ะ
ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ450
อื
ถึง 500
ม นี่ค่ะใครสนใจนี่ค่ะรับไปทำกันได้เลยนะคะ
ลูกค้าสามารถหาผักลองเองได้เลย
จ้ะหาผักลองเองได้เลย
เรามีกะทิราดแถมให้ด้วยนะคะกะทิราดหน้า
อืม
ลูกค้าหาผักอย่างเดียวถ้ารับไปขาย
ค่ะ หาผักอย่างเดียวว่าจะเอาแบบไหนจะลองอะไรใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะจะลองอะไรค่ะ จะเป็นใบยอกระหล่ำโหระพาหรือเป็นเห็ดหรือเป็นมะระหรือเป็นหน่อไม้สด
ค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
สาขาลพบุรีทำอยู่6ไส้
โอ
ร้านใหญ่กว่า
้
ต้นฉบับอีก
ทำอยู่6ไส้นะคะแต่ร้านใหญ่ทำ2พอค่ะไม่ไหวค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ไหว ขนาดมีผู้ช่วย1คนยังไม่ไหวเลยวันนี้
ยังไม่ไหวเลยนะคะ อันนี้ถุงที่เทเมื่อกี้นี่เท่ากี่โลคะ
4 กิโลค่ะ
4กิโล
ใช่ค่ะ4 กิโล400 บาท กระทง100 ใบ55 บาทเราจะทำเป็นชุดเลยค่ะจะได้ขายง่าย แหมมาทันตาเห็น ใครโทรมา หรอ เดี๋ยว ถูกแล้วมั้ง
เอาไปย้อสองกะหล่ำ ค่ะเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะสีขาวๆนี่เป็นเนื้อปลานะคะ
เนื้อปลาค่ะ10 บาทค่ะคุณพี่ แล้วผักอะไรดีคะมีใบยอกระหล่ำค่ะวันนี้มี 2ไส้
โอ้ ราดให้กันแบบนี้เลยค่ะ
กะทิมีแถมฟรีให้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจ
โอ้ให้อย่างนี้ <laughs> ให้แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ค่ะเยิ้มๆเลยค่ะ
ค่ะ
ความอร่อยมันอยู่ตรงข้างหน้า
อืมความอร่อยตรงกะทิด้วยนะคะ
กะทิเราใช้กะทิสดนะคะ
แล้วก็ ค่ะใบมะกรูด
ใช่ค่ะโรยใบมะกรูด
ค่ะ
มันอาจจะไม่สวยเพราะว่าลูกค้ารอ
ลูกค้ารอแล้วนะคะ
แต่ถ้าเรามีเวลาเราทำให้มันสวยได้
อันนี้คือแต่งหน้าแล้วคือขายได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะพร้อมขายได้แล้วค่ะ
ค่ะ
บางทีอ่ะลูกค้ารอเยอะๆพี่ก็ไม่ได้มีการโรยพริกเลยโรยแต่ใบมะกรูดขายเลย
ค่ะอืม
ลูกค้าเขาก็ยอมรับได้ เพราะว่าเขาขี้เกียจรอ
ไม่ทันนะคะ
ใช้แค่ให้เราแค่ทัน
ถ้าไม่ทันทีหลังต้องเปลี่ยนซึ้งใหญ่ๆกว่านี้
ไม่ได้
พี่ปกติพี่มีซึ้งอยู่ประมาณ16ชั้นน่ะพี่เอามา แต่พี่จนมันนึ่งได้แค่ทีละ2ชั้น
อืม ค่ะ
เอา6กระทงค่ะ เอากี่อันนะคะ6 ใบยออย่างเดียว
ขายดีมากๆค่ะ
ร้อยแล้วค่ะ
ใจเย็นค่ะแม่ค้า <laughs>
เอานะ เอาผักอะไรนะคะลูกค้ามารอด้านหลัง
กระหล่ำค่ะ
ขายยันหลังร้านแล้วก็หน้าร้านนะคะคุณผู้ชม
<laughs> เอากระหล่ำนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
หัวแล้วพาป่ะ
เอาให้แล้วเอาให้แล้ว โหระพาไม่มีค่ะวันนี้
เอากระหล่ำเนี่ย3 อัน
ได้ค่ะแม่ค้าก็หมุนแล้ว
ได้แล้ว เริ่มหมุนใช่ไหมคะ
เริ่มวุ่นแล้วนะคะ5 โมง5
หมุนแล
โมง้เย็นนะคะเริ่มลูกค้าเริ่มเยอะค่ะ
ว นี่เป็นใบยอนะคะ
อันนี้เป็นใบยอค่ะ
ใบยอไม่ต้องใส่ผักเยอะนะคะใส่แค่นิดเดียวเพราะมันจะเด้ง
อ๋อค่ะ
มันจะดีด
ค่ะ
เราก็ใส่แค่นิดเดียว
อ๋อเกิดวันนี้เหรอเกิดเมื่อไหร่ วันเจมส์ซื้ออะไร
เวลาป้ายก็ป้ายใช้ช้อนยาวป้ายนิดเดียวป้ายแค่ช้อนเดียวถ้าลูกค้ารับไปขายนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ปูเกิดวันนี้ไอ้มุกเกิดพรุ่งนี้บอกเราน่าจะเกิดวันเดียวกัน คนละวัน เลี้ยงอะไรอ่ะเจ๊ปู ร้านไหนวะที่ว่าต้มแซ่บอร่อยอ่ะ ไม่ได้มา
สาขาเขาเอาใบยอไปลวก
อ๋อ
ให้มันสุก
ลวกก่อน
ใช่ค่ะ
คุยก็แม่ค้า
ค่ะ
แต่เราลวกไม่มีเวลาลวก
ร้อนห่อหมกก็ได้นานจังเลย
ค่ะ
รอสักครู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ลูกค้าก็กดดันนะคะจังไง
อะไรดีคะ กะหล่ำ3ใบยอ2
ลูกค้ารอสักครู่นะคะ
หวยตะแดก
ได้เลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
ยอดขายวันหนึ่งนี่วันละกี่กระทงนะคะพี่
วันนี้1,000วัน
1,000กระทงโอ้โฮ
ใช่ค่ะ วันนี้1,000
สุดยอดมากค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะพี่มาขายวันแรกอ่ะ
ค่ะ
ได้อยู่ประมาณ50-60กระทงเอง
ค่ะ
พอพี่มาขายเรื่อยๆ3 ปีมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทีละ100 200จนทุกวันนี้อยู่ที่1,000กระทง
อืมโอ้โฮ ลูกค้าติดใจอะค่ะ
นี่อันนี้คือเนื้อปลานะคะ
ค่ะนี่ค่ะเนื้อปลาค่ะ
นี่คือเนื้อปลา
เนื้อปลากรายนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะแวะได้เลยค่ะ มีลูกค้าหลายคนทักถามเข้ามาบอกว่ามีเก็บปลายทางไหม
ไม่น่าได้นะคะพี่
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเคยทำแล้วลูกค้าไม่รับของ
ค่ะ จ้ะ จ้ะมันเกิดการเสียหายใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ตีกลับมาทางร้าน ก็เลยต้องรบกวนลูกค้าโอนก่อนนิดนึง
จ้ะ
เพราะว่าเราจะส่ง
จ้ะ
100%ค่ะ
อืม ตอนนี้ทางร้านมีเพจไหมคะ
มีเพจค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เข้าใช้งาน
ค่ะ เฟซ
เฟซค่ะ เอวรรณพรเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวตาขึ้นเฟซให้นะคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนเบอร์โทรนี่ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะพี่
ค่ะ 092 ค่ะ
จ้ะ
519
จ้ะ
8700 ค่ะ
8700
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะพี่เอ
ค่ะ
นะคะพี่เอ ฝากร้านหน่อยค่ะพี่เอ
ฝากร้านหน่อยนะคะ วันจันทร์กับวันพฤหัสขายที่คลองถมอ่างทองค่ะ
ค่ะ
ส่วนทุกวันไม่ได้ขายค่ะทำส่งค่ะ
ทำส่งนะคะใครที่สนใจนะเดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
ใช่ค่ะ รสชา
เราจ้ะ
ติของเราไม่ต้องกลัวนะคะปลากรายแท้ 100% ไม่มีก้าง ไม่ใส่แป้ง และก็ไม่คาวค่ะ
สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมนะคะใครที่อยากรู้นะมาลองดีกว่านะคุณผู้ชม นะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมได้แล้วนะคะห่อหมกน้องใจดีนะคะที่ตลาดคลองถมอ่างทองค่ะคุณผู้ชม กระทงละ10 บาทค่ะตักเอามากระหล่ำแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
ใบยอ
ใบยอนะคะ10 บาทค่ะคุณผู้ชมใหญ่นะนี่เดี๋ยวตักชิมให้ดูเนื้อปลากรายทางร้านเขาจะแบบเน้นๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่เขาบอกว่าไม่มีแป้งนะ
ไม่ผสมแป้งโอ
ไม่ผสมแป้ง
้
เป็นปลากายร้อยนะ
คุณผู้ชมดูดิน้องนุ่มนิ่มแล้วฟูมากค่ะ อุ้ยร้อนๆเลยค่ะ ขาดข้าวสวย <laughs> อร่อยอ่ะ โหนุ่มฟูมาก เนื้อปลากรายคือแบบได้เคี้ยวเนื้อปลากรายแบบ แล้วหอมเครื่องแกงมากๆค่ะ กะทินี่มันมากเลยค่ะคุณผู้ชม อร่อย เอาจริงๆคือ ได้เคี้ยวเนื้อปลาคือแบบว่าแทบทุกคำเลยค่ะคุณผู้ชม
ปลากาย10 บาทไม่มีก้างนะคะ
อร่อยอ่ะอร่อยเลย
มีก้างไหมเธอไม่มีก้างเลยนะ
10บาท ไม่มีก้าง ไม่มีก้างเลยค่ะคุณผู้ชม
ปลากาย10 บาทไม่มีก้างไม่ใส่แป้งนะคะทานได้จ้า10
อร่อยอ่ะ
บาทจ้า
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นใบยอใช่ไหม
ใบยอ กระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำ กระหล่ำเหมือนกัน ตักบอกให้แม่ค้ากระหล่ำมาไง อร่อยมากคุณผู้ชม ใครที่อยากรับไปขายอ่ะ ตักมองว่าขายง่าย แล้วก็รสชาติดีมากเลยอร่อยมากอ่ะ จริงเนี่ย แต่ว่าแบบถ้าใครรับไปอ่ะ ขายง่ายแล้วก็ขายดีแน่ๆแน่นอนค่ะคุณผู้ชมรสชาตินี้นะ
เท่าไหร่นะ455 บาท
400กว่าบาทเองนะก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้าน นี่เลยน้องใจดีนะคะห่อหมกนะคะ10 บาทนะคะมีโปรโมชั่นด้วยค่ะคุณผู้ชม10 แถม 1นะคะก็มากันได้นะคะที่ตลาดคลองถมอ่างทองค่ะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะก็สำหรับ EP นี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอร่อยมาก
ไม่ใส่แป้งนะคะ10 บาทจ้า